ครับผมสวัสดีครับผมสวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี นะครับเนาะทุกทุกท่านนะครับผมที่เข้ามารับชมนะครับผมสำหรับคลิปนี้เป็นคลิปแนวทางหวยฮานอยนะครับเป็นสูตรหนึ่งเม็ดเดียวนะครับมัดรวมสามนอยนะครับเนาะในนอยพิเศษนอยปกตินอย วี ไอ พี นะครับผมเนาะหรือว่าพี่พี่ เอฟ ซี ท่านใดชื่นชอบจะเอาไปเป็นแนวทางแนวแนวทางฮานอยเฉพาะกิจกะ เอาไปได้นะครับผมเนาะเพราะว่าบ่ลองสังเกตมาหลายมือแล้วนะครับเนาะเพิ่นก็ไป เข้าแนวทางฮานอยเฉพาะกิจคือกันนะครับสำหรับ สูตรหนึ่งเม็ดเดียวของบ่ลองนะครับผมเนาะ ครับก็ก่อนจะไปรับชมนะครับบ่ลองก็มีคำเตือนเช่นเคยนะครับผมเนาะทางช่องนะครับเป็นเพียงสื่อกลางนำเสนอแนวทางตัวเลข โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมทุกครั้ง เด็กต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรมีผู้ปกครองให้คำแนะนำ ทางช่องไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด ให้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับผมเนาะครับพี่น้องบอลองกะ ให้เด่นเก้าเด่นหนึ่งนะครับพี่น้องกะมาเต็มๆเลยนะครับเนาะเก้านี่กะมาสองนอยนะครับหนึ่งนี่กะมาสองนอยนะครับผมวิ่งรูดหนึ่งนะครับเนาะ นะครับผม ส่วน เก้านี่เก้าเนี่ยมาเข้าในนอยพิเศษนะครับพี่น้องนะครับอืมถ้าผู้ใดเอาไปจับเป็นตัวเด่นตัววิ่งรูดกะน่าจะมาเต็มๆนะครับ นะครับผม ฮานอยพิเศษนะครับออกศูนย์หนึ่ง กับแปดเก้านะครับพี่น้องกะมาเข้าตัวกลับบอลองเนาะแต่บ่แม่นตัวเน้นนะครับ เนาะ สองหนึ่งหนึ่งสองนะครับเนาะส่วนเก้านะครับก็มาเข้าแปดเก้านะครับผมเนาะสำหรับสายเด่นสายวิ่งลูดนะครับกะ จะมีโชคลาภนะครับผม ส่วนนอยปกติศูนย์เก้าสามกับแปดสองนะครับผมอันนี้แปดสองนี่ลุดไปนะครับมาเข้าแค่ตัวเด่นนะครับในในเลขบนนะครับศูนย์เก้าสามเนาะนะครับ ส่วนนอย วี ไอ พี ศูนย์หนึ่งห้ากับแปดแปด แปดแปดนี่ลุดไปนะครับกะมาเข้าหนึ่งห้าตรงๆนะครับแต่บ่แม่นตัวเด่นเอตัวเน้นนะครับเนาะ หนึ่งห้านะครับตรงๆเนาะ ครับผมกะสรุปแล้วนะครับผมสลับแนวทางสูตรหนึ่งเม็ดเดียวนะครับของวันเมื่อวานนี้เนาะกะเด่นหนึ่งเด่นเก้ากะมาเต็มๆเลยนะครับเนาะสลับสายเด่นสายวิ่งลูดนะครับเนาะกะมาหนึ่ง สองนะครับตัวกลับนะครับแล้วก็หนึ่ง ห้าตรงๆนะครับเนาะ กะสรุปแล้วแตกสองนอยนะครับผมนอยพิเศษแล้วก็นอย วี ไอ พี นะครับผมเนาะกะดีใจกับ พี พี เอฟ ซี นะครับผม ครับก็เดี๋ยวเรามารับชมแนวทางในงวดประจำวันที่สิบเจ็ดเลยนะครับเนาะ งวดประจำวันที่สิบเจ็ดนะครับ ตัวเด่นนะครับผม ตัวเด่น เด่นศูนย์นะครับ เด่นศูนย์วิ่งลูด วิ่งลูดที่ศูนย์นะครับเนาะ เด่นศูนย์วิ่งลูดที่ศูนย์นะครับ ก็จะมีศูนย์ศูนย์เนาะ แล้วก็ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สอง ศูนย์สามแล้วก็ศูนย์สี่นะครับผม ศูนย์ห้า ศูนย์หก ศูนย์เจ็ด ศูนย์แปด แล้วก็ศูนย์เก้านะครับผมเนาะ สลับตัวเด่นศูนย์นะครับส่วนสามตัวนะครับสามตัวก็ให้แนวทางเหมือนเดิมนะครับผม สามตัวก็จะมี เก้าศูนย์หนึ่งนะครับ เก้าศูนย์หนึ่งแล้วก็ สองศูนย์แปดนะครับ สองศูนย์แปด แล้วก็ศูนย์ศูนย์สองนะครับผมเนาะ นะครับเป็นจังไดเนาะถึกใจกันอยู่บ่ครับพี่พี่ เอฟ ซี นะครับผมเนาะสำหรับแนวทางหวยฮานอยสูตรหนึ่งเม็ดเดียวมัดรวมสามนอยนะครับผม ส่วนตัวเด่นที่ชอบนะครับที่ชอบส่วนตัวนะครับผมก็จะมีศูนย์สองนะครับ ศูนย์สองแล้วก็ ศูนย์แปด ศูนย์หนึ่งเนาะ แล้วก็ ศูนย์เจ็ดนะครับผมเนาะศูนย์หนึ่ง ศูนย์สอง ศูนย์เจ็ด ศูนย์แปดนะครับผม อันนี้ก็เป็นความชอบของ บอลองนะครับเนาะ นะครับสี่คู่นะครับผมส่วนสามตัวนะครับที่ชื่นชอบก็สองศูนย์แปดนะครับผมเนาะก็ลองเอาไปพิจารณาเบิ่งนะครับสำหรับพี่ พี เอฟ ซี นะครับ นี่ครับผม ครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับ ทิ้งท้ายนะครับบอลองก็ขออวยพรให้พี่พี่ เอฟ ซี ทุกๆคนนะครับก็ขอให้มีโชคลาภในแนวทางหวยฮานอยนะครับสูตรหนึ่งเม็ดเดียวนะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับเป็นกำลังใจให้บอลองในเด้อครับผมสำหรับคลิปนี้กับสวัสดีครับ